โอ้ยเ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 อ้ยน้องเพื่อนยูแมนยูแมนน้องเพื่อนยูแมน อ่าหลับกันหมดเลยแบบนี้เสร็จโจร ไม่จ้ามาสุกนี่มาสุกทำไมเหรออุ๊
뭐야, 놀랬어?
เอาแล้วครับเดี๋ยวเราไปต่อ chapter สามกันเลยดีกว่าไป
어, 뭐야?
นี่
문이 왜 이러지?
ประตูมันดูแปลกๆนะ ตรงไหนนะตรงนี้ไง
뭐야?
อ๋อจริงด้วยอ่ะก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่นะ
네.
เอ๊
이거 수리기사님 좀 불러야겠는데요?
พวกพวกเราน่าจะพอซ่อมได้อยู่นะ ฉันว่ายูแมนอ่ะซ่อมได้อยู่แล้วแหละ แล้วพวกเราควรโทรหาใครล่ะ นี่ประตูมีอะไรน่ะ นี่ยูแมน โอ้โหเอ่อเหมือนตะกี้ว่ามาสุกจะตะโกนมานะ มีเปิดประตูหรือว่าเคาะประตูนะครับ ประตูนี้ใช่ไหม ก็นี่เลยเคาะประตูฮะ ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ไหมจ้ามาสุก นี่มาสุกทำไมเหรออุ๊
뭐야, 놀랬어?
กลัวฉันเหรอ ไม่ได้กลัวซะหน่อย งั้นถ้าเธอไม่กลัวเนี่ย เดี๋ยวออกมากกว่านี้ดีกว่า เอ้ยไม่ต้องมาอ่อยเลย เดี๋ยวติดเหลืองเข้าใจไหม
샴푸 좀 사오라고.
เอ้ยนี่ออกไปซื้อแชมพูให้หน่อยสิ เอ้ยใกล้หมดแล้วเหรอ
당연한 거 아니야?
ก็มี ก็มีผู้หญิงทั้งสามคนนี่
아, 이것도 하숙집 주인한테
รีบออกไปได้แล้ว
일이거든.
เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านไม่ใช่เหรอ
따오라고.
รีบออกไปแล้วน่ะ นี่ยูแมน แล้วก็ขอ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ X เพอร์ตินอยด้วยนะ ไม่ต้องซื้ออะไรแปลกๆมาล่ะ อะไรนะ เพนตินอย เฮ้ย น่าเบื่อชะมัดเลย <laughs> มาสุกเปิดมา part นี้ก็อ่อยเลยนะ ฉันนี่ปรับตัวไม่ทันนะ โอ้ใครวะเฮียหน้าไม่คุ้นเลยสัสอืม ไม่มีค้อนด้วยเฮีย เอ๊ผมว่าคนนี้นะ อืม ตามตามไปก่อน ดูดูแม่งดิ แล้วมันมาทางที่เราเพิ่งเดินออกมาด้วยนะ ในทางบ้านเราด้วย ฉันไม่เคยเห็นคนทรงทรงนี้แถวนี้มาก่อนเลยอ่ะ นี่ นี่ โอ้ยเหี้ยวิ่งเลย อ่า แล้วค้อนตกนะฮะ เอ๊ะ มีค้อนด้วยเหรอ เอาค้อนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย นี่คนแบบนั้นน่ะ น่าอันตรายมากเลยนะ เอ๊ะได้แชมพูแล้วอ่ะ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวฉันน่าจะนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง นี่ยูแมน โอ๊ะ ใครอ่ะ โอป้า นี่ยุนบีเอง เอ๊ะ กูยุนบีเหรอ เอ้า เป็นพี่น้องมาสุกเหรอ
줄 알고 완전 놀랬잖아.
ฉันกลัวพี่จะลืมหนูไปซะซะอีกอ่ะ นี่เธอไม่ได้ไปต่างประเทศเหรอ ใช่ แต่ว่าหนูกลับมาเพื่อแต่งงานกับพี่นะ เห็นไหม นี่ เป็นไง น่ารักไหม นี่เธอเข้ามหาลัยยังเนี่ย เข้าแล้ว
전에 교복 데이트하는 게 내 버킷리스트라서.
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตะกี้บอกว่า อ่านไม่ทันนะครับ
결혼 전에 교복 데이트하는 게
เนี่ยแล้วซับไม่ขึ้นไง
버 킷리스트라서.
เอ้ย
얼른 일어.
ซับ ซับไม่ขึ้น
결혼 전
ซับไม่ขึ้นนี้ก็ลืมซับผมด้วยนะครับ subscribe ด้วยนะ <laughs> แต่ว่าการเดทในชุดนักเรียนน่ะ ก็เป็นหนึ่งในความฝันก่อนฉันแต่งงานนะ
에 교복 데이트하는 게 내 버킷리스트라서. 얼른 일어나.
ปะ
가자.
เราไปเดทกัน อู้ ไปเดทกัน นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นพี่น้องของมาสุกนะ เพราะว่ามีโก มีโกนะครับ คือ เอ่อ มาสุกก็เอาจริงก็ชื่อว่าโกมาสุกนะ ไม่ได้ ไม่ชื่อ ไม่ได้ชื่อมาสุกนะครับ เออ ผมเรียกไม่ครบนะ ผมเรียกมาสุกเฉยๆ สองพยางค์ง่ายดี อันนี้ชื่อว่าโกยุนบีนะครับ ก็น่าจะเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ นะฮะ อืม ไม่รู้ว่าพี่หรือน้องนะ เออ เอ่อ ไปคาราโอเกะนะครับ ก็คือไปเดทที่คาราโอเกะ ไปที่มังงะคาเฟ่ ไปที่อาร์เคดนะครับ หรือว่าไปที่เพกาวนะ ผมว่านะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ยูแมนน่าจะสนิทนะ ก็ไปคาราโอเกะแล้ว ว้าว คาราโอเกะเนี่ย เล็กจังเลยนะ นี่มันก็ใหญ่อยู่นะ มัน
좁은 게
ก็ดีแล้วนี่
있기 좋잖아.
มันก็เราจะได้นั่งข้างๆกันไง ร้องเพลงกับฉันนะ ไม่ร้องหรอก เธอร้องคนเดียวสิ
나 어렸을 때
นี่ ตอนเด็กๆน่ะ
노래 불러주면
พี่น่ะร้องให้ฟังหนูฟังตลอดเลยนะ ช่วยร้องกับหนูหน่อยนะ อืม เราทำตาอ้อนด้วยไง โอ้โห แล้วน่ารักด้วยนะ ผมขอโทษนะเจ๊ แต่ว่าน้องเพื่อนอะมันน่ารักยังไงล่ะ นี่ แพ้ไม่แพ้แพ้น้องเพื่อน นี่มีเพลงหนึ่งที่ฉันเคยฟังกับเธอน่ะ เธอร้องดีมากเลยนะ ชื่อว่า Cotton Candy น่ะ นี่จำได้ด้วยเหรอ แน่นอนสิ
오빠, 근데 나 안 보고 싶었어?
นี่พี่คิดถึงหนูใช่ไหม แน่นอน คิดถึงสิ แต่เธอน่ะโตมาก ถ้าเทียบกับตอนเด็กๆนะ โอ้ยเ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 อ้ย น้องเพื่อน ยูแมน ยูแมน น้องเพื่อน ยูแมน อุ้ย อุ้ยเจ๋ย สัตว์ กูนึกว่ามึง โอ้ย เกือบแล้วมึง เกือบแล้ว เกือบไม่รอดแล้วยูแมน ผมว่าน่าจะเป็นน้องสาวนะ เพราะว่ายูแมนเนี่ยมัน เอ้ยไม่ดิ ผม ตอนนั้นผมดูในใบนะ เออนะ ดูใน เขาเรียกอะไรอะ ประวัตินะครับ คือผมดูในไอเนี่ยครับ ข้อมูล เออ ตอนเล่นจบเกมไปในอัลบั้มอะมันจะมีอายุบอกอยู่นะครับ ก็คือยุนบีเนี่ยอายุ ยี่สิบ นะ นะครับ ส่วนมาสุกอายุ ยี่สิบแปด โอ้ my god ยี่สิบแปด เลย
진짜 재밌게 잘 놀았다.
วันนี้สนุกมากเลยนะ คิดถึงจริงๆที่มาเกาหลีอ่ะ เธอเนี่ย energy เต็มเปี่ยมไปหมดเลยนะ
그대로네?
แล้ว
어머니 아버지 계셔?
เอ่อ ครอบครัวพี่อยู่ที่นี่หรือเปล่า อ๋อ ฉันยังไม่ได้บอกเธอเหรอ พวกเขา นี่ แชมพูอยู่ไหนเนี่ย นี่โกนบีเหรอ กลับมาที่เกาหลีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่
아는 거 아니었어?
นี่เธอไม่รู้เหรอ นี่เธอไม่รู้กันเหรอ อ่า เราไม่ได้บอกกันไง
그래서 다들 여기서 하숙하고
แล้วทุกๆคนพักอยู่ที่นี่เหรอ
안녕하세요.
สวัสดีค่ะ
어? 밀크걸스?
เออสมาชิกมิลโกนี่
뭐야 오빠? 이 사람은 어떻게 여기 있는 건데?
นี่ พี่ไปเอาเธอมาได้ยังไงเนี่ย
저를 또 알아주시는
เอ้ยมีคนรู้จักฉันอีกแล้วอ่ะ
오빠가 하도 얘기해서 아
ไม่ต้องมา happy เลยหล่อน
시죠?
เพราะว่าพี่น่ะพูดถึงเธอตลอดเลย
누군데?
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครอีกเนี่ย เขาเป็นน้องสาวมาสุกน่ะ
결혼하러 온 고은비.
ฉันชื่อโกอินบิมาเพื่อแต่งงานกับพี่
그래, 뭔
เดี๋ยวนะ อะไรนะ พูดเรื่องอะไรนะ
스무 살 됐고 앞으로
นี่ฉันก็ยี่สิบแล้วนะ แล้วฉันก็จะอยู่กับพี่คนที่นี่ด้วย
야, 고은비 너 나랑
ฉันว่าห้องเนี่ยมันเต็มแล้วนะ เธอมานะ เธอน่าจะมา น่า น่าจะมาไม่ทันแล้วแหละ เฮ้ย มาสุกเนี่ยขี้วีนจริงๆเลยนะ
여보세요?
สวัสดีค่ะ
아, 우리 연습 내일 아니었어?
ฮะ พวกเรามีซ้อมกันพรุ่งนี้อีกแล้วเหรอ
아니야.
เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวไปนะคะ
우유만 씨,
นี่ยูแมน ครับ
자료 조사한 것 좀 보내 주세요.
ช่วยส่ง เอ่อ research มาได้ไหม งานวิจัยอ่ะ อ๋อ มันอยู่อีกฮาร์ดไดรฟ์หนึ่งเหรอครับ
그거 달라고.
ก็ส่งมาให้ฉันสิ
회사에 있는데요?
มา มันอยู่ที่ออฟฟิศครับ ว่าไงนะ
안 가져왔어?
เธอไม่ได้เอามาเหรอ
그냥 과장님
ก็ผมวางไว้ที่โต๊ะคุณไงก่อนออกมาน่ะ
소리야. 퇴근할
พูดเรื่องอะไร ฉันยังไม่เห็นเลยนะ
어...
เออ
유만 씨,
ชิบหายแล้วยูแมน
혹시 시간
มึงทำแม่กูโกรธแล้วไง
면 오늘 밀크걸스 연습 날인데
นี่เธออยากจะมาดูซ้อพวกเราซ้อมไหม
가게 돼서
พอดีพวกเรามี
전화 안 받아서요.
แบบว่าประชุมด่วนอะ
연습실이요?
ฮะ
아, 너무 좋죠.
ห้องซ้อมมิวเกิลเหรอ ฟังดูดีมากเลยนะ
유만 씨 지금 당장 회사에 외장하드
นี่ เธอต้องไปเอาฮาร์ดไดรฟ์ให้ฉันก่อนนะ
아,
โอ้จริงด้วย โอ้ เอาล่ะทุกคน เราจะเลือกอะไรดีระหว่าง เอ่อ มินจุงที่เป็นเนี้ย โอ้ทำหน้าอ้อนด้วย โอ้ยเหี้ย รู้สึกผิดว่ะ เออนะ เลือกมินจุงหรือว่าเลือก เลือกเจดี เอ เราก็ วิธีง่ายๆนะ ถ้าแบบว่าเลือกใครไม่ได้เลยเนี่ย หรือมีหลายใจนะทุกคน แน่นอนครับ ผมอยากได้มินจุงนะ เออ ผมอยากได้มินจุง นะ เจ๊ เจ๊ขอโทษนะเจ๊ เจ๊ผมขอโทษจริงๆ เจ๊ ขอโทษทั้งคู่อะ <laughs> ไม่เลือกใครแม่งอะไรอ่ะ <laughs> เอ้า แล้วมาห้องนี้ พี่สองคนกำลังแบบว่าทะเลาะกันอยู่ เดี๋ยวเราไปอะไรเนี่ย เออ เธอยังมีรูปภาพของพวกเราอยู่ด้วยกันเหรอ เออนะ น่าจะสนิทมากเลยนะครับ อืม เธอไปเอารูปภาพนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่เป็นภาพของมาสุกนะตอนเด็ก ผมรู้สึกว่าพวกเขาน่าจะสนิทกันมากๆเลยนะ ดูจากแบบว่าเนี่ยครับรูปภาพแบบว่ายืนคู่กัน ผมไม่รู้นะว่าคนนี้คนน้องหรือว่าคนพี่นะครับ แต่น่ารักทั้งคู่นะเออ <laughs> แล้วทำไมมาวางเสื้อผ้าไว้ตรงนี้เล่า นี่เธอรัก นี่เธอชอบกบจริงๆเหรอ เออนะ
너 내가 왜 이러는지 알지? 왜 그러는데?
นี่เธอรู้ไหมว่าเธอทำไม่ถูกน่ะ นี่เธอน่ะ กลับมาบ้านโดยที่ไม่ได้บอกฉัน หรือบอกพ่อแม่หรือบอกพ่อแม่ก่อนเลยอ่ะ
엄마 아빠는 알아?
เธอรู้ตัวไหม ไม่ พี่น้อง แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เล่า
오빠 뭐라?
ก็มาเจอพี่ยูแมนไง ฉันเหรอ
언니는 왜 여기 있는데?
แล้วพี่น่ะมาอยู่ที่นี่ทำไม พี่ก็บอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันนี่
여기 같이 살 거야.
หนู หนูก็จะมาอยู่ที่นี่เหมือนกันน่ะ
그게 무슨 소리야?
นี่หมายความว่ายังไงน่ะ
오빠랑 같이 사는 게 꿈이라.
ก็หนูบอกแล้วไงว่าต้องก็หนูบอกไว้ตั้งแต่ตอนเด็กว่าหนูจะแต่งงานกับพี่น่ะ
그게 언제적인데 너 지금
นั่นมันก็นาน นั่นมันก็เด็กมากแล้วนะ นี่พวกเราผู้ใหญ่กันแล้วนะ
맞아, 나 성인이야.
ก็ ก็จริง หนูเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็โตกว่าพี่ด้วย จริงๆ อันนี้จริง โต โตมากครับ โต โตจริงๆครับผม หมายถึงว่าโบนะโตมาก
커. 야, 고은비 너 진짜 죽을래?
นี่โกนบิ อยากตายหรือยังไงอ่ะ โอ้ยแรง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 โอ้ไม่ต้อง เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องตีกัน ไม่ต้องตีกัน เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งก็ได้
간만에 은비 보니까 여자로 느껴져?
อะไรนะ เอ่อ นี่มองยุนบีเป็นผู้หญิงแล้วเหรอ ก็
넌 그리고
หมายหมายถึงแบบว่าผู้หญิงวัยกลางคนแล้วไม่ <laughs> ยูบีไม่ใช่ผู้ชายทุกคนผมแปลผิดนะ แล้วทำไม
왜 아직도 좋아?
ถึงยังชอบยูแมนล่ะ
봐, 완전 엉망진창이잖아.
โว้ย หน้า แบบว่าหน้าตาเขาก็ ก็ไม่ได้เยะ ก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้หล่อขนาดนั้นหรอก
내가 언니보다 오빠에 대해 더 많이 알걸?
ฉันพนันได้เลยว่าฉันน่ะ รู้จักพี่มาก รู้จักพี่ยูแมนมากกว่าเธออีก นี่ โอป้า
어렸을
จำเรื่องที่พี่ชอบล้อได้ไหม เกี่ยวกับไฝของหนูน่ะ จำจำได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
เฮีย ฮิป ฮิปคือตรงนี้นะ ฮิป ไอ้ตรงเขาเรียกอะไร ด้านล่างอ่ะ เออ นะครับ
ฝ่าเท้าเหรอ
아니야, 그건 언니 거잖아. 어떻게 그걸 잊을 수가 있어?
เอ้ย นี่พี่ลืมด้วยเหรอ เอ้าเฮียกูจำไม่ได้เนี่ย กูไม่ได้เล่น
오빠, 그럼 우리 같이 목욕한 건 기억나? 우리 막 탕에 들어가가지고
พี่จำได้ไหมว่าพวกเราอาบน้ำด้วยกันน่ะ แบบว่ามีฟองปั๊บปั๊บปั๊บด้วยน่ะ
고양이
ฟองแฟบแฟบแฟบเลยเดี๋ยวพี่
기억 안 나?
จำได้ไหม แฟบแฟบแฟบ แน่นอนจำได้ นี่ เอาใจไว้ก่อน กูไม่รู้หรอก <laughs> กูเก็บใจมันทุกคนอะ
나만 그런 거 아니거든? 언니도 있겠다고 엄청.
난리였거든?
โอ้เหี้ยใครมา ตอนนี้ผมขี้เกียจพากแล้ว อุ้ย ใครอะ เฮ้ย
뭐야? 아는 사람이야?
นี่รู้จักเขาเหรอ ไม่นะ
저 사람
ฉันคิดว่าฉันเจอเขาเมื่อเช้าน่ะ
그래.
จริงเหรอ
둘 다 늦게 다니지 말.
นี่ทั้งคู่
밤늦게 다닐 때
เอ่อ ถ้าจะออกไปพรุ่ง ถ้าจะออกไปคืนเนี้ย เดี๋ยวฉันออกไป เดี๋ยวออกไปด้วยแล้วกัน
아, 내가 애
นี่
야?
หมายความว่าไงอ่ะ ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ อุ๊ยกอดอีกแล้ว
역시 우유만 너무 듬직해.
ฉันน่ะชอบยูแมนที่สุดเลยนะ
하여간 공원비 이번에 엄마 아빠 알면 나
นี่ ช่วยจริงจังหน่อย ถ้าพ่อแม่เจอเข้าในตอนนี้น่ะ พวกเราอาจจะ เอ่อ I will want พวกเราน่ะอาจจะไม่สามารถที่จะแบบว่า เอ่อ ยังไงนะ แบบดูแลเธอได้หมายถึงว่าแบบ cover you อ่ะ เออนะ พวกเราอาจจะไม่สามารถที่จะปกป้องหรือ แก้ไขสถานการณ์เธอได้นะ
술 마실까?
นี่ฟังดูดีมากเลยนะ ถ้าเราไปดื่มกันน่ะ นี่นะครับ ดื่มนะ มีความสุขนะ เออ โอ้เจ๊ อุ๊ย งำ อร่อย <laughs> อุ๊ย พี่น้องคู่นี้นี่เป็นสาวสักหมดเลยนะ ดูดิ คือถ้าสังเกตดีๆนะครับ มือ มือขวา มือซ้ายของมาสุกนะ ก็สักเหมือนกันนะ เออ อึนบีก็สักเหมือนกันนะครับ นี่ มินจุงนะครับ แล้วก็เล่น เขา เขาเรียกอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ละ แต่ว่า เคยเล่นอยู่ ที่มันต้องต่อแล้วว่าห้ามล้มใช่ไหม ถ้าล้มก็โดน โดนทำโทษ เออ อันนี้ อุ้ย <laughs> อุ้ยเจ๊ อีกัดปากด้วย ถามจริงเจ๊เขาไม่หนาวเหรอแต่งตัว <laughs> เออ เข้าใจแหละเกาหลีน่าจะ น่าจะแบบว่า เออ หนาว หนาวเป็นบางช่วงนะ น่ารักว่ะ กูอยากเป็นยูแมนที่หมายเลยอะ อยู่ๆก็มีคนมาเช่าบ้าน โอ้ย เหนื่อยชะมัดเลยอะ ฉันรู้สึกง่วงนอนมากเลยตอนเนี้ย อ่า หลับกันหมดเลยแบบนี้เสร็จโจร ฉันว่าฉันต้องไปห้องน้ำหน่อย เฮ้ย แต่ไอ้เหี้ย ไอ้บ้านั่น ใครวะ ไอ้ ไอ้โจรอะ มันเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วมันก็มา เฮ้ย เฮ้ย เธอเป็นใครอะ ใครวะ นี่เธอมาจากข้างบนเหรอ ห้องไม่ได้ล็อกเหรอ เอ้ย เดี๋ยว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  ใครอะ เดี๋ยวก่อน เอ้ย ใครวะ เฮ้ยเฮ้ย ใครอะ ใครไว้ มาจากข้างบนนะครับ ก็คือตะเกียคือ คือเดี๋ยวนะ คือน้องน้องคนตะเกียครับ มาจากทางที่เราไม่เคยมาเลยนะ เออ นะครับ ก็คือมาจากทางที่แบบข้างบนอะที่แม่เขาห้ามขึ้นไปนะครับ น่าจะเป็นลูกอีกคนเหรอ หรืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน